มาพิสูจน์ความแรงด้วยไข่กันเพราะเราจะส่งไข่ไปเล่นบันจี้จัมป์กัน
โอ้ บันจี้จัมป์
เอาละเราจะสร้างเชือกกระโดดตรงนี้มันเป็นหนังยาง แล้วเราก็มีไข่ดิบตรงนี้ผูกมันเข้าไปแล้วเราจะปล่อยบันจี้จัมป์ลงจากมือ
ไข่ใจกล้าอยู่บนนั้นนะดู
ใช่เราพร้อมจะพูด3 2 1บันจี้ไหม
พร้อมค่ะพร้อม 3
3 2
3 2
2 1 บัน
1 บัน
1 บัน
จี้โอ้
จี้ แล้วมันก็ลงมาอย่างปลอดภัยเพราะอย่างที่เห็นอยู่นะไข่จะตกลงมาเร็ว และเร็วขึ้นแต่จากนั้นหนังยางก็จะยืดและมันค่อยๆลงมาเพราะว่าพลังทั้งหมดที่ไข่ได้รับตอนตกลงมามันได้ส่งไปยังหนังยาง
อือฮะ
แต่จากนั้นหนังยางจะยืดกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมและจะเห็นว่าไข่ถูกดึงกลับขึ้นไปเพราะพลังงานได้ถูกส่งกลับไปยังไข่
มันก็เลยยังอยู่อย่างปลอดภัย
ใช่ครับน้องๆคิดว่าจะทำให้ไข่ปลอดภัยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้เหรอเราใช้น้องๆ4
ครับ
นาทีเพื่อสร้างไข่เชือกกระโดดอะฮะ ตกลงไหมฮะน้องๆจะทดสอบด้วยไข่ต้มเพื่อให้แน่ใจก็ได้แต่ในตอนท้ายเราจะส่งไข่บันจี้จัมป์ของน้องๆและมันจะตกลงที่พื้นสูง10 เซนติเมตรโดยไม่แตก ทีมไหนที่ไข่ไม่แตกก็รับไปเลย15 คะแนน
เอาละค่ะเราจะสร้างบันจี้จัมป์ได้สำเร็จใช่ไหมคะ
คือ
เราจะใช้ความฉลาดของเรานะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องลองทดสอบดู
น้องๆมีเวลา4 นาทีในการสร้างบันจี้นะจ๊ะพร้อมแล้วไหมเริ่มได้เลย
นี่นายคิดว่าเราจะทำยังไงดีอะ
ฉันว่าเราจะต้องใช้อันเล็กๆนี่แล้วก็ไม่ต้องผูกให้ยาวเรามีตรงนี้เยอะ
เอาเลย อ่ะ
ฮะ
โอเค โอ้โห
พร้อมจะทดสอบไหม
ครับพร้อมแล้ว
โอ้ไม่อีกนิดนึงนะคะหมดเวลาไปครึ่งทางแล้วนะ
เอาอันใหญ่ๆอ่ะ นายรู้วิธีใส่ไหม
น่าจะนะ
ทดสอบดู
โอ้ โอเคเราจะต้องแก้ไขในนาทีสุดท้ายแล้วนะคะเรามีแค่30 วินาทีค่ะ
แกะออกอันนึงนะ
ออกสองอัน ออกสองอันนะ
ถอดออกเป็นมาก
แกะออกได้ไหมคะ 10 วินาที
สองสอง สองนะสอง
2 2 เร็วเร็วเร็ว
สอง เอานะฮะ
ดูสิมันจะได้ผลไหม
ฮะ
ได้ไหมได้ไหมโอ้
Yes
ฮะ
<laughs>
ฮะ
โอ้
เปลี่ยนนาทีสุดท้ายและพี่คิดว่าเราอาจทำบันจี้ได้สำเร็จด้วยนะคะ
ลิฟฟี่มีปัญหาอยู่บ้าง
ใช่ผมมีปัญหาใหญ่เลย
ปัญหาใหญ่ของหนูคืออะไรจ๊ะเกรฟ
คือไม่รู้สิผมมัดยางไม่ได้เลยบางครั้งใช่ผมคิดว่าบ้านิดหน่อยอ่ะใช่ <laughs> ใช่ฮะ
มันไม่ได้ช่วยให้ผูกยางเข้าด้วยกันเลย่นะ
ใช อืมใช่
โชคดีที่นิกจัดการให้เรียบร้อยน้องๆคิดว่าจะสำเร็จหรือเปล่าคะ
ครับสำเร็จแน่
พร้อมแล้วเริ่มได้เลย
อืม ได้
ทดสอบนะ
ครับ
อ๋อโอเคอีก5หรือว่า3นะ
สี่
โอเค ลองดูเนาะ
อีกเส้น
โอเคลองดูครับ
ทดสอบเอาละ
อีกอันเนาะ
เอาอย่างนี้ครับ อันนี้ครับ
เอาละพร้อมนะ
ครับ พอแล้วครับ
ครับ
น้องๆพอใจแล้วนะ
ครับ
ครับ
หยุดเวลานะ
ครับ
เอาละจ้า น้องๆมีแผนคิดแล้วใช่ไหมว่าจะทำยังไง
ครับ
ครับ
ได้
ใช่แล้วครับแค่ทดสอบ 2-3 ครั้ง
แต่ผมว่าเราไม่ได้ใช้หนังยางเท่าที่คิดเอาไว้นะคะแต่ว่าเราจะต้องทำได้อะ
ใช่เราต้องสำเร็จผมว่าเราทำได้นะครับ
ครับเราต้องทำได้
ไม่ว่าไข่ของเราจะพร้อมหรือไม่มันก็จะต้องเล่นบันจี้จัมป์ มาทดสอบกันว่าของของคุณวางไว้ข้างๆฉัน น่าละ อย่างนั้นละเอาละ
เอาละ
3 2
3 2
หนึ่ง
1
1 บันจี้
บันจี้ โอ้มีเสียงกระทบบางอย่างด้วยนะครับ
ว้าว ค่ะฉันว่าได้ยินเสียงแตกนะ ได้ยินเสียงแตกไหม?